สวัสดีครับ ผมข้าวนะครับ หายไปนานเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง ส่วนตอนนี้มากับ ไอ ดี หลัก จะสุ่มมูลสักนิดสักหน่อย หลังจาก stage event จบไป ตอนนี้ได้มาน่าจะสิบสี่สิบห้าตัวมั้ง ค่อยๆสุ่มไปชิวๆ ตอนนี้ประมาณสองทุ่มครึ่ง อาจจะแบ่งสุ่มนิดหน่อย ถ้าไม่ได้ก็ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะไปสุ่มพรุ่งนี้เช้าต่อ รู้สึกว่าดวงจะดีตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าอะไรอย่างงี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย เหนื่อยมาก เวลาจะพักนี่ยังไม่ค่อยมีเลย นี่จะกดยกเลิกเป็นพิธีนิดหน่อย ถือว่าแก้เคล็ด เฮ้ย โอ้โห ได้คนตัดไม้มา หลุดเรทนะ อีกสัก เท่าไหร่ดีอะ ห้ารอบแล้วกัน นี่คือหมดแรงจะเล่นเกมแล้วช่วงนี้ มีสาม ไอ ดี กับ ไอ ดี Google รับอีกหนึ่งอัน ถ้าสุ่มได้อาจจะทำเป็นเก้าดาวอยู่มั้ง เอ๊ะ แต่ยังไม่ได้เช็คว่ามี มีอะไรนะ มีกบม่วงหรือเปล่า อีกเท่าไหร่อะ แปดสิบเอ็ด ลบยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ สมองไม่เล่นแล้วตอนนี้ ต้องเหลือห้าสิบหกใช่ไหม อันนี้ก็เพลินๆไปก่อน ไอ ดี สองกับ ไอ ดี สาม เดี๋ยวจะมาสุ่มตามที่หลัง อาจจะพรุ่งนี้มั้ง เอาไปสู้ใน พี วี พี นี่ก็โหดเหมือนกันนะ คือเจอก็พยายามจะหนี เดี๋ยวแถมอีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าได้มาก็เดี๋ยวปั้นเล่นเลย พูดไว้ก่อน ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง อืม ไม่ได้ โอเค งั้นไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวอาจจะกลับมาอีกรอบหนึ่งกับ ไอ ดี หลัก